ครับเมื่อตอนที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้ถึงโครงสร้างของธุรกิจ tv Digital ไปแล้ว ตอนนี้นะครับเราจะมาขยายความกันหน่อยนะครับว่า เอ๊ะ แล้วประชาชนหรือว่าผู้ผลิตคอนเทนต์เนี่ยควรจะทำตัวยังไงครับพี่โก้ครับ
เมื่อหลายสองตอนที่ผ่านมาเราอธิบายเรื่องภาพรวมมาถึงไอ้แพลตฟอร์มสนามรบมันจะเปลี่ยนสมรภูมิ
ครับ อืม
โทรทัศน์มันจะเปลี่ยนยังไงให้เห็นชัดไปแล้วนี่คำถามโตๆที่เราอาจจะคิดกันอยู่ตอนนี้เอ๊ะแล้วฉันจะทำตัวไงเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิ
ฉันปัจจุบันฉันมีแต่เสาอากาศ
กลางปลาอย่างเดียวทำไง
บางคนอาจจะบอกเฮ้ยฉันเป็นสมาชิก True อยู่แล้วบางคนบอกฉันเป็นสมาชิกเคเบิลอยู่แล้วบางคนบอกฉันติดจานของฉันอยู่แล้ว
ครับ อืม
จานดำจานเหลืองอะไรก็ไม่รู้ล่ะ แล้วเอาไงดีเนี่ยเอาไงดีเนี่ยถึงเวลามันมีไอ้48ช่องโผล่มาแล้วฉันจะดูมันได้ยังไงเนี่ยดูฟรีด้วยนะเนี่ย
อืม อืม ครับ
ฉันควรจะทำยังไงดีก็อันนี้เป็นที่มาที่ทำให้กสทช.เนี่ยเขาคิดหนักเรื่องนี้เขาบอกว่าเฮ้ยมันมี
อืม
tv อยู่ตามสัมมโนประชากรนั่นเขาไปสำรวจท่าไหนไม่รู้นะ
ครับ
เขาบอกว่ามีอยู่สัก22ล้านครัวเรือน
อ่า
นะที่ ดูมีไอ้โทรทัศน์อยู่เนี่ย
ครับ
ในความครอบครองบ้านนึงอาจจะมีกี่จอไม่รู้แหละแต่เอาตีเหมาว่า22ล้านครัวเรือน
อ่าครับ อ่า ครับ
เขาบอกว่าคนพวกนี้จะต้องได้รับโอกาสที่จะได้ดูพวก tv Digital
เข้าถึง tv Digital อืม
คราวนี้จะทำยังไงเพราะว่าปัญหาของการเปลี่ยนถ่ายเนี่ยไอ้โทรทัศน์ระบบเก่าเนี่ยมันดู Digital ไม่ได้
อืม
ไอ้เสาอากาศที่คุณตั้งๆกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยพอเมื่อมี
ครับ
Digital แล้วมันไม่ work แล้วมัน
อืม
อนาล็อกเนี่ยมันลงมาเสียบสายอากาศเข้ามามันก็ tv มันดันเป็นอนาล็อก
อนาล็อก
มันก็แปลงสัญญาณอะไรไม่ได้
ครับ
วิธีการเดียวที่จะรับได้ในกรณีเป็นโทรทัศน์เก่าก็คือต้องมี set top box มาแปลงสัญญาณ
อ่า กล่องแปลงสัญญาณนั่นเอง
แล้วก็ไม่งั้นซื้อ tv ใหม่ <laughs> tv ใหม่ที่เป็นสมาร์ท tv ทั้งหลายก็ส่วนใหญ่ดู
อ่าอ่า
Digital ได้แล้วนะเพราะนั้นก็มี2ทางเลือก
ครับ อืมอืม
แต่ผมเนี่ยในทัศนะผมเนี่ยมี3ทาง
ยังไงครับ
แต่เอา 2ทางก่อนเอาพูด2ทางก่อนเพราะมันเป็นที่มาที่ไปของไอ้แจกคูปอง
อ่าครับ อ๋อครับ
แต่นี้เมื่อเขามองว่าอ้าวก็ผู้บริโภคก็มีแนวโน้มจะต้อง ซื้อกล่องสัญญาณ
ครับ
หรือไม่ก็ซื้อโทรทัศน์ใหม่
ซื้อโทรทัศน์ใหม่
ก็กสทช.ก็เลยบอกว่าอ้าวเนื่องจากเราจะมีการประมูล license
ครับ
เพราะฉะนั้นการประมูล license จะให้สัญญากี่สิบปีก็แล้วแต่กับผู้ที่ได้ไปเนี่ยสิ่งที่เขาควรจะจ่ายผลประโยชน์ให้ภาครัฐเนี่ยภาครัฐได้เงินมาก็เอางี้ไหมเอาไปจ่ายให้ประชาชนเพื่อให้ไปเปลี่ยนโทรทัศน์หรือว่าไปเปลี่ยนกล่องสัญญาณ
อืม แมนแมนกันไป
ก็บอกว่ารายได้ในเมื่อเป็นรายได้ที่ได้มา
ครับ
แล้วก็โอเคก็เอามาคืนให้ประชาชนฟังดูดีเนาะ
ครับ
ทีนี้เขาก็ไปทำ simulate นะดูจากกราฟเนี่ย
ครับ
ก็มีการประมาณการคร่าวๆว่าถ้าค่าประมูลตั้งต้นมันจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะเขาบอกว่าในกรณีที่ถ้าคุณแจกคูปองสัก250 บาทเนี่ยนะ
ครับ
ค่าประมูลตั้งต้นของใบอนุญาตช่องรายการปกติก็จะประมาณ172ถ้าเป็น HD เนี่ย 16 ตัวเลขนี้คือจ่ายน้อยใช่ไหมเพราะว่า
อืม
subsidize ให้ภาคประชาชน 22 ล้านครัวเรือนน้อยแค่250
ครับ
บาท ก็เลยทำให้ราคาประมูลที่จะออกมาตั้งต้นก็จะไม่ค่อยแพง
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าอยากจะไป big เลยแจกเลย1,000
อืม ครับ
1,000เนี่ยเขาบอกว่า HD เนี่ยจะทะลุไปแถว 2,000 แล้วก็รายการปกติอยู่แถวๆ 688
อืม หน่วยล้านบาทนะครับ
ล้านบาทล้านบาทนะอันนี้เขาเป็น simulate ที่เขาลองคำนวณเล่นๆแต่ทัศนะผมเดิมผมคิดเร็วๆเนี่ยผมบอกว่าก็จะประมูล24ช่องไม่ใช่เหรอที่เป็นภาคธุรกิจเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
ก็ช่องละพันล้านสิพันล้านได้ 20,000 ล้านแล้ว
อืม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 
24ช่อง 24,000 ล้าน
อืม
24,000 ล้านให้คนละพัน22ล้านครัวเรือนก็
อืม
22,000เหลืออีกตั้งเท่าไหร่ล่ะ
ครับ
200กว่าล้าน
อืมอืม
นะแต่อันนั้นคิดแบบเร็วๆ
ครับครับ
เพราะว่าอันนี้เราต้องคิดว่าเฮ้ยหลวงมันก็ควรต้องเหลืออะไรไปมั่งไม่ใช่แจกประชาชนหมดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ระยะการเปลี่ยนถ่ายมันก็จะต้องค่อยๆไม่ใช่แบบมาถึงแจกคูปองโครมแล้ว22ล้านครัวเรือนไปวิ่งหาซื้อโทรทัศน์ไปซื้อ
ตูมเดียว ครับ เหมือน เหมือน
set top box กันกุลาหลกันทั้งประเทศล่ะ
เหมือนตอนฉลากไฟเบอร์ห้าโอ้โหครับ
เพราะนั้นอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นนะพวกวงการโทรทัศน์ก็แบบยิ้มแก้มปริว่าเฮ้ยดีดีดีกัน
ครับ ยอดขายมาแน่
ยอดขายมามันต้องเปลี่ยนกันทั้งประเทศอ่ะแต่เขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เวลามันไม่เร็วขนาดนั้นไอการพัฒนาโครงข่ายเนื่องจากเป็นภาคพื้นดินเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะจากศูนย์กลางค่อยๆขยาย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 ไปเพราะนั้นก็ใช้เวลาพอสมควร เมืองนอกเนี่ยเขาใช้เวลากัน8-10 ปีกว่าจะเปลี่ยนถ่ายหมดโดยสิ้นเชิงอเมริกานี่ใช้วิธีจ่ายคูปองเหมือนกันนะแต่บางประเทศเขาก็ไม่จ่ายเขาบอกผลักภาระให้ผู้บริโภค
โอ้ ครับ อืม อืมอืมอืม
เปลี่ยนไปเองนะฮะก็อันเนี้ยก็จะเป็นการ
ครับ
พัฒนาที่ทางกสทช.กำลังดูอยู่ว่าจะเอายังไงนะฮะ จะต้องแจกคูปองกันไหมแล้วก็แจกคูปองก็เห็นว่าก็ส่งไปถึงบ้านเลยแล้วก็ไปตามเฟสไปแล้วก็พอได้คูปองก็คุณก็มีทางเลือกสองทาง
ครับ
คุณเอาอันนี้ไปสมทบกับเงินที่คุณมีไปซื้อโทรทัศน์ใหม่ <laughs> หรือคุณเอาไปสมทบไปซื้อกล่องใหม่แล้วก็มาติด
ซื้อกล่องซะ ครับ
แต่ทางเลือกที่3ในทัศนะผมเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนมันมีเครือข่ายที่มันรับอยู่แล้วเช่น
อืม
True เช่นจานดาวเทียมเคเบิลท้องถิ่นอะไรพวกนี้ ถามว่าพวกเนี้ย ที่เขามีกล่องสัญญาณแล้วเขาเป็นอย่าง
ครับ
True เนี่ยเอา True เนี่ยรูปธรรมที่สุดถามว่าเมื่อมี48ช่องแล้วเนี่ย
อืม อืม
เกิดขึ้นมาบนแผ่นดินไทยแล้วเนี่ยภาคพื้นดินเนี่ย
ครับ
True จะต้องเอา48ช่องนี้มาอยู่ใน network ตัวเองไหมคุณว่าต้องเอามาไหม
ส่วนตัวผมอะครับผมว่าน่าจะเอาใส่เข้าไปด้วย
ก็ เช่นปัจจุบันที่มันเป็นอยู่ True ก็ยังต้องเอา 3579 ITV เนี่ยมาเสียบอยู่
ครับ
ในเครือข่ายของตัวเองว่าเป็นหนึ่งในช่อง ที่ตัวเองบอกว่ามีให้เพื่อให้ดูชัดเชิดอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตผมว่าก็เหมือนกัน
ครับ อืม
ก็เครือข่ายที่เป็นพวกนี้เนี่ยเขาก็จะต้องเอาช่องพวกนี้มาใส่รวมอยู่แล้วเขาสมมุติว่าบนแพลตฟอร์มเขามันทำได้สมมุติเขาเช่าทรานสปอนเดอร์
รวมกัน
หนึ่งทรานสปอนเดอร์ได้ประมาณสัก12มั้งสมัยก่อนพอมันแตกใหม่มันได้120ช่องรู้สึกว่าจะ10คูณใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
มันแตกไปได้120ช่องเขาเสียนี่ไป48เขายังใส่คอนเทนต์อื่นได้อีกตั้งมหาศาล
ได้อีก ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ประหลาดอะไรที่พวกนี้ก็จะเอาช่อง48ช่องเข้าไปอยู่ในแพ็กเกจตัวเอง
อืม
True เนี่ยรูปธรรมเคเบิลท้องถิ่นอย่าง CTH ถ้าจะทำหรือเคเบิลท้องถิ่นเขาก็ต้องเอา48ช่องนี้ยัดเข้าไปเหมือนกัน
ครับ
เพราะไม่งั้นจะเกิดภาพอะไรก็คือ พวกตามบ้านเนี่ยสมมุติบอกงั้นฉันก็ไปซื้อ smart ฉันดูฟรี48ช่องสบายอยู่แล้วฉัน
ครับ อืม
ติดตั้งกล่อง ที่ดู Digital ภาคพื้นดินได้ฉันก็ดู48ช่องพอแล้วที่เหลือฉันไม่เอา
ครับ
พวกนี้เจ๊งเลยนะ
เจ๊งเลย
โทรทัศน์ดาวเทียมทรูนี่วินาศเลยนะ
ครับ
เพราะนั้นพวกนี้ต้องเอาไปใส่เครือข่ายของตัวเองอยู่แล้วบนแพลตฟอร์ม
อืม
network ตัวเองอยู่แล้ว
อืม
จากอันเนี้ยมันจะถูกทอนไปตั้งเท่าไหร่แล้วจาก22ล้านครัวเรือนที่พูดถึงเนี่ยมันจะมีคนที่ดูผ่านเคเบิลท้องถิ่นผ่านสมาชิกทรูผ่านจานดาวเทียมเข้าไปเท่าไหร่แล้วพวกนี้มีจานอยู่แล้วหมดแล้วทั้งนั้นน่ะ
อืมอืมอืม อืม ครับ
ถูกไหม
ครับ
ไอ้PSI เนี่ยที่กำลังขายจานอยู่เนี่ย
อืม
เขาก็จะต้องไอ้กล่องที่เขาขายคู่ไปกับจานเขาเนี่ยมันก็จะต้องสามารถรับไอ้ช่อง 48ช่องนี้ได้ด้วย
ครับ อ่า อืม
นึกออกปะเพราะว่าการส่งสัญญาณภาคพื้นดินของโทรทัศน์ทุกวันนี้มันไม่ส่งเฉพาะภาคพื้นดินอย่างเดียวยังไงมันก็ส่งขึ้นดาวเทียมด้วยมัน
ครับ uplink ครับ
uplink ไว้ด้วยอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
สุดท้าย คำถามง่ายๆผมก็คือว่ามันไม่ใช่22ล้านหรอก
อืม
มันอาจจะมีเหลือlet's say ว่าครึ่งหนึ่ง
ครับ
ที่ ยังโบราณอยู่ดูไอ้เสาอากาศปกติ
ครับ
แล้วก็ไม่ยอม
เปลี่ยนสักที
เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยโลกนี้กูยังอยู่อนาล็อกมาทั้งชาติเนี่ย
ครับ
พวกนี้โอเคกระทบจริง
อืม
ก็อาจจะต้องช่วยเขาให้เขาเปลี่ยนถ่ายยังไง
อืม
แต่มันไม่ใช่22ล้านอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่ากสทช.ยังทำการบ้านไม่ดี
อืม
คุณว่าไหม
ผมไม่ออกความเห็นดีกว่า แต่
เพราะว่าเราจะให้สมมติผมดูผมเป็นสมาชิก True อยู่แล้วส่งคูปองมาให้ผมมีสิทธิ์เนี่ยผมได้มาสมมติ1,000
ครับ ครับ
ผมก็ไม่ไปซื้อเพราะ True มันเอา48ช่องลงให้ผมอยู่แล้ว
อืม
แล้วผมจะไปซื้อทำไมอ่ะผมจะหาเรื่องให้มี set top box เยอะๆทำไมในชีวิตผม
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยุ่งพออยู่แล้ว
เกะกะ ทั้งเสาข้างบนทั้งกล่องรับก็เยอะพื้นที่อยู่แล้ว
ทุกวันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยนะมี True มี PSM PSI ก็มีแกมมี่กูก็อยากดูเพราะมันจะเอาบอลอะไรมาปีหน้าอีก
ครับ ครับ
RS กูก็เอากล่องเต็มบ้านแล้ว
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีกล่องนี้อีกเหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นนี่ในเมื่อ48ช่องมันจะลงกล่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วเราจะต้องมีกล่องมาอีก ทำไม
ทำไม
ใช่ไหมยกเว้นแต่บอกว่าเอาละฉันเลิกดูแล้วดาวเทียมดูไอ้48ช่องนี้ไฟล์
ครับ อืม
พอละ
ครับ
ชีวิตมีความสุขแค่48ช่องโอเค
อืม
เพราะนั้นผมเลยมองว่ามันไม่ใช่22ล้าน
คำถามต่อไปครับพี่โก้พี่โก้มองอนาคต tv Digital เป็นไงครับ
คืออะไรอ่ะ หมายถึงว่ามันจะเติบโตไหม
ใช่อัตราการเติบโตของมันจะไปทางไหนทิศทางมันจะไปยังไงในทัศนคติของพี่
มันในอนาคตเนี่ยมันจะชัดเจนเลยว่ามันจะแยกกลุ่มประเภทของสถานี
อืม
เหมือนเมืองนอกอ่ะมันก็จะมีสถานีบันเทิงสถานีเพลงสถานีกีฬาสถานีวาไรตี้สถานีข่าว
อืม
ข่าวก็แยก segment เลยสถานีข่าวบันเทิงสถา
อ่าข่าวเศรษฐกิจ
นีท่องเที่ยวสถานีชุมชนก็แยก segment ไปอีก
อื ม
บริการสาธารณะอะไรก็แยกไป
ครับ
มันก็เติบโตไปทางนั้นแต่ว่ามันจะทำให้อุตสาหกรรมนี้เติบโตนะในทัศนะผมเนี่ยคน technician นี่ต้องการมหาศาลเพราะฉะนั้นใครที่
อืม
ร่ำเรียนให้บุตรหลานกำลังร่ำเรียนทางนี้
อืม
ต้องรีบเรียนรีบศึกษาอย่างเร่งด่วน ใครที่ อยู่ในวงการนี้อยู่แล้วต้องเร่งพัฒนาบางคนยังอยู่อนาล็อกอยู่เลยอ่ะ
อืม ครับ
คือเจ้าหน้าที่เทคนิค วงการโทรทัศน์บ้านเราเนี่ยบางคนยังอนาล็อกอยู่นะ
อืมอืมอืมครับ
ไม่ไป Digital กับเขาอ่ะก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่แล้วล่ะ
อืม อืม
คนผลิตคอนเทนต์เนี่ยก็จะมีช่องทางเยอะแยะละนะเพราะฉะนั้นใครทำคอนเทนต์ดีๆรายการดีๆก็มีโอกาสเกิดเยอะ
เนื้อหอมละ อืม ครับ อืมอืม
แล้วแต่คำถามที่ยังยากที่จะประเมินก็คือเรื่องของโฆษณาเม็ดเงินจากโฆษณาเนี่ยเพราะว่าพรมแดนมันเปลี่ยนการวัดเรตติ้งรายการมันจะต้องวัดอีกรูปแบบหนึ่งคือกลุ่ม target เป้าหมายของคนดูมันจะแยกประเภทคนดูไปหมดเลยใช่ไหม
อืมอืมอืมครับ
แน่นอนว่ารายการที่เป็นวาไรตี้ช่องที่เป็นวาไรตี้คล้ายๆ3579อะไรที่เขาทำอยู่เนี่ย
ครับ
มันก็คงยังจะเป็นทำนองนั้นถ้าเทียบกับหนังสือพิมพ์ก็จะเหมือนพวกหัวสี
ครับ
นะแต่ว่าหนังสือที่ไปออกแนวเศรษฐกิจมันก็จะมีช่องเศรษฐกิจนะ
อืมอืม
ช่องข่าวช่องอะไรมันก็จะแตก segment ไปแต่ว่าเม็ดเงินใหญ่มันยังอยู่ที่วาไรตี้ไง
อืม
เพราะนั้นไอ้เจ้าใหญ่เดิมอย่างช่อง3 5 7 9พวกนี้เขาก็ยังอยู่ในฐานะได้เปรียบ เพราะว่าเขาอยู่ในวงการนี้มานานเอเจนซี่โฆษณาก็ยังคง
อืม
plan เขาโดยวัดเรตติ้งจากภาพใหญ่อยู่ดี
ครับ
แต่ในอนาคตเนี่ยสินค้าบริการต่างๆในแง่ตลาดโฆษณาเนี่ยมันจะเริ่มเจาะเข้าไปที่ segment target มากขึ้น
ครับ
เช่น คุณสินค้าที่เซิร์ฟทางด้านกีฬามันก็วิ่งเข้าไปที่ช่องกีฬานะ
อืม
ช่องรถเนี่ยเผลอๆอาจจะมีเลยเป็นช่องรถเลยทั้งช่องทุกวันนี้ก็มีแล้วใช่ไหมมันก็อาจจะเนี่ยสินค้ามันจะแยกเข้าไปตามลายพวกนี้
อืมอืมอืม ครับ อืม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 
ส่วนพวกไอ้สินค้าคอน sumer กลางๆมันก็ลงวาไรตี้บ้างลงอะไรของมันไปบ้างตาม
อืม
ธรรมชาติมันขณะเดียวกันอีกนิดนึงก็คือว่าก็จะมีช่องพวกที่เป็น two way combination on demand
อืมอืม
ช่องขายตรงอะไรพวกนี้ก็จะเยอะขึ้นคุณจะเริ่มเห็น
ครับครับนี่ก็คือธุรกิจใหม่ธุรกิจหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นอย่างดุเดือดใน อีก 5-8 ปีข้างหน้านะครับว่า
ครับ คือเอาง่ายๆเนี่ยนะเอาแค่ช่วงสักปีเนี้ย คนที่อยู่ในวงการโทรทัศน์เนี่ยโอ้โหคุณเอ้ยเนื้อหอม
วิ่งกันฝุ่นตลบ
มันจะมีการคือค่าตัวมันจะขึ้น นะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันมีความต้องการในตลาดขึ้นมานะฮะแล้วก็ต้องยอมรับว่าวงการโทรทัศน์บ้านเราเนี่ย
ครับ
ระดับปรมาจารย์นี่น้อย
ครับ
แล้วยังต้องพัฒนาอีกเยอะในแง่ของไม่ว่าจะเรื่องเทคนิคเรื่องคอนเทนต์เรื่องการทำรายการให้ดีผมยกตัวอย่างคุณไป Digital แล้วแต่ Virtual Studio ที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ไปดูเทียบกับเมืองนอกแล้วมันคนละเรื่องกัน
ครับ
นะมันก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะแยะมากมาย
ครับครับครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ iBit Insight ครับคุณผู้ชมสามารถฝากคำถามประเด็นคำถามได้นะครับว่าอยากจะให้พี่โก้ไปเจาะลึก
ครับ
แค่แกะเกาอะไรยังไงก็ให้มาตีแผ่กัน
ก็ตอนนี้กำลังทำการบ้านเรื่องไอ้โปรเจกต์อะไรล่ะพรบ2 ล้านล้านอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังมึนๆงงๆอยู่ฮะเรื่องนี้
ครับครับคุณผู้ชมสามารถฝากคำถามได้นะครับที่
นะฮะ
www.ibitchannel.com หรือว่าเข้า Facebook search คำว่ารัชพลนะครับ
ครับ
RAT
CHAPOL
POL POL นะครับคุณผู้ชมสามารถฝากคำถามได้แล้วก็เราจะมาล้วงลึกถึงประเด็นต่างๆที่คุณผู้ชมฝากเอาไว้นะครับสำหรับ นี่ก็คือทั้งหมดของ iBit Insight คุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะครับเพราะว่าชัยชนะบนเกมเศรษฐกิจไม่ใช่แค่รู้แต่ต้องลึกนะครับ เราสองคนต้องลาไปก่อน
ครับผม
ติดตามกันได้ใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้อ